เป็นอะไร
เป็นคนดีของ10คน
ฮะ
เป็นคนดีของคนทุกคนเป็นคนดีของคนอีก10คน
เป็นคนดีของหนูไง
เป็นคนดีของหนูคนเดียวพอแล้ว
เป็นคนดีของ10คน
หนูก็เป็นคนดีของ10คนเหมือนกัน
ฮะ
ถูก
อะไรนะ
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
อ่า
โอเคเนาะ
สิบ
วินวิน
สิบคนเลยเหรอ
วินวินค่ะ
ไม่วินพี่พูดเล่น
วินวิน
พูดเล่นพูดเล่น
เอาวินวิน
เอ้า ฟังได้ไง ไม่วินพี่พูดเล่น
วินวิน
ไม่วินพี่พูดเล่น
ไม่พูดเล่นค่ะพูดจริง
อ๋อโอเคถ้าพูดจริงก็นะ
อะอะ อะ อะไรคะ หึ
อะไร
เป็นคนดีของ10คนไงไม่ดีเหรอ
ก็ไปเป็นเลย
อ่าได้ จอดตรงนี้แหละแล้วค่อยวันลง
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น หนู
เป็นคนดีของ10คน
เอา
เออเจ๊ เออ นี่แพรเองนี่แพรเอง เออขอขนมหน่อยดิ ขนมหน่อยจะไปหาลูก
เป็นอะไร
เป็นคนดีของ10คน
ฮะ
เป็นคนดีของคนทุกคนเป็นคนดีของคนอีก10คน
ของกี่คนนะ
10คน
กี่คนนะ
10
อ่ะอีกครั้งหนึ่งกี่คนนะ
10
มานี่ไปไหน หึไปไหน
ไม่รู้
เป็นอะไร
เป็นคนไม่ดีไม่อยากเป็นคนดีแล้ว ตลก ตลก
เป็นคนดีของพี่ได้เปล่า
ไม่ใครว่าไม่อยากเป็นคนดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากเป็นคนดีแล้วจะเป็นคนไม่ดีบ้างแล้ว
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครโลกก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอต้องเสียใจ เพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร